ครองด้านด้านซ้ายด้านขวานะครับนั่งลงนิดนึงนะครับ อ่า พร้อมหรือยังลูก อ่า พร้อมแล้วชมการแสดงชั้นประถมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในชุดที่สองที่ชื่อว่าอะไรครับ
ยายแลมม่วนจอยครับ
เอ้ย
เต้นแรงๆเลยลูก
เฮ้ยเฮ้ย
ยายแหลมอีตอนสาวสาวหิวข้าวตาคงมาสนใจ
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแกได้ไว้จาพอดี พอถึงมาโตมาแต่งอยู่ที่น้องกายละชักเราเรียงลายไม้ไปดูของดี พอลมหนาวก็พัดมายังราตรียายลำโซพีก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนันนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี พอทุกคืนก็ต้องมายืนร้องเพลง เพลงให้ได้ทำไหว มาอยากได้อย่าสายเอวก็ดีสายที่ขวาที่ได้คืนละกี่แต่ตา โอ้ ละนา บัดนี้ยายลำแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงพอรักมีลูกคอยนั่งอภัทวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องใช้การโทตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันแกหัวสักใจถ้าจะดูก็ไปพัทยาพัดพง บัดนี้ยายลำแกเรา ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงพอรักมีลูกคอยนั่งอภัทวีเอาใจ เป็นอาที่พึ่งของไทยการโชตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาตั้งแต่กันแก้วประสาทใจได้จะดงก็เอาไปที่พัทยาพัดพง
โยบราวเซอร์ บิดจนลูกแตกก็แดกกูไม่ได้ สอจอป๊อปจัดให้ สารวัตรแจ๊สตามไป ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลเธอจะไปที่ใดไม่ว่าไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เปีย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 
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เรียกพี่แวนเรียกพี่ไปขี่ไบเกอร์เป่าไปไปพี่กว่าไรเดอร์ชอบความแรงแต่ไม่ใจไรเดอร์อยากขับตามกูเดี๋ยวให้ไฟไทเกอร์ไฟโปรเจคเตอร์เจอกูได้ผมก็ต้องแรมโบ้เสียงพ่อกูยังกับปืนแรมโบ้จุดนัดพบกูอยู่ปั๊มเอ็กโซเด็กร้องเย็ดโดเทสโก้โลตัสถ้าเธออยากซิ่งพี่อย่าลืมโทรนัดเบิร์นยางรอบเธอให้ไปรู้โดนัทโนสนโนแค่โนเบโนพาสเกียอัตโนมัติชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนวดน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดเมื่อไกลไกลเธอจะไปที่ใดเมื่อไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เปีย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 
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่แขนน้องแรงเทียบเจ็ดลูกหกเจ็ดนี่สี่วาวยัดชักเจ็ดล้ออาก้อนบิดสุดปลอน้องซ้อนปะเว้แม่บ้านไม่โครงไก่อะไรใส่สุดส่งสุลต่านกัดสะบัดแม่งนี่เสียบชกแกนดำตึงจัดเปล่าน้องสาวหน้าพี่ไม่หล่อแต่ท่อพี่โคตรดังกอดกอดแน่นแน่นนะน้องไม่ผิดหวังหมอบตามโต้ลงขาพี่หนีบขาเป้าน้องติดบอลลงน้องติดหลังชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนุนน้องมาซ้อนมอไซค์เธอจะไปที่ใดเมื่อไกลไกลเธอจะไปที่ใดเมื่อไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
จะพาไปซิ่งจริงหรือเปล่า จะพาไปฟินจริงปะคะ ตอนอยู่กับหนูพี่สับสนอยู่บนถนนพี่สับลอยน้องตั้งตาคอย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 พี่ขับมา
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เปีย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 
เบิ้ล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 
น้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปียน้องซ้อนพี่เปีย
มาอีหลีไอายพาไปยาวมีบุญบันไดก็ป้อนกันซอดเศร้าซอดเศร้าไอ้ซอดเศร้าซอดเศร้าวัดบอกเขา เรามาขาดวัดมาใส่บิดมอไซค์ของฮอซิกเนเจอร์ฟาสแอนด์ฟีเลียสบ่อยน้องคอยเกิดเด้อไอเด้อน้องสิขอสอนไทยสิขอ สอนไทย
บิดเข้าป่าบิดเข้าเขาบิดทุกสุกแล้วก็บิดทุกเสาบิดไฮโลบิดลูกเต๋าบิดปลาทูแล้วก็บิดปลาเก๋าบิดกระบะบิดกระบือเจอจ่าเฉยแล้วก็บิดกระพือบิดโบท็อกแล้วหน้ายังตึงบิดแล้วรวยสวยแล้วชอที่ชอที่ sorry sorry จะบิดกระบวตำรวจก็บิดคนนั้นก็บิดคนนู้นก็บิดเดี๋ยวพาไปบิดแล้ว ชวนแม่หนอนน้องมาซ้อนมอไซค์ชวนแม่หนอนน้องมาซ้อนมอไซค์ถ้าจะไปที่ได้มาไกลไกลถ้าจะไปที่ได้มาไกลไกลสัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะติดใจแค่น้องมาซ้อนมอไซค์แค่น้องมาซ้อนมอไซค์
จะพาไปซิ่งนะจริงหรือเปล่า จะพาไปซิ่งนะจริงปะคะ ตอนอยู่กับหนูพี่สับสนอยู่บนถนนพี่สับลอยน้องตั้งตาคอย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 พี่ขับมา
น้องซ้อนพี่เปีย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 
ลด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 
น้องซ้อนพี่เปีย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  ปิดได้หมดทุนหัวถ้ามีผัวเด็กแหวนล่ะ
โอ้ย
ค่ะเรียนเชิญผู้ปกครองนะคะมอบพวงมาลัยน้ำใจให้กับนักแสดงได้เลยค่ะ
อ่าเดินไปด้านหน้าเลยลูกเดินไปด้านหน้าเลยครับ
ครับถึงจะณเวลานี้นะครับผู้ปกครองก็ยังหนาแน่นอยู่นะครับอย่างอายุ
โอ้โห